ฟังให้ดีนะครับ วันนี้ผมจะเปิดดวง สี่นักษัตรเศรษฐีเงียบ คนที่ฟ้ากำหนดมาแล้ว ว่ายิ่งแก่ ยิ่งรวย ใช่ครับ ไม่ใช่รวยเพราะโชคชั่วคราว แต่รวยเพราะบุญหนุน กรรมดีส่งผล และพลังใจที่มั่นคงไม่แพ้ใคร นักษัตรแรก ปีมะเสง งูใหญ่ ฟังให้ดีนะครับ คนปีมะเสง ดวงนี้แรงแบบเงียบๆ ภายนอกดูนิ่ง แต่ข้างในไฟแรงมาก เป็นคนขยัน ไม่บ่น ไม่โวย แต่สู้สุดใจ ในวัยต้น ฟ้าทดสอบหนักหน่อย เจอทั้งคนไม่เข้าใจ งานหนัก เงินน้อย แต่จำไว้นะครับ ฟ้าไม่เคยให้ใครเหนื่อยฟรี และข่าวดีคือ หลังอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ดาวการเงินเริ่มเปิด บุญเก่าหนุนแรงสุดๆ งานที่เคยติดขัดจะเริ่มไหลลื่น และผลบุญที่เคยทำไว้ จะเริ่มแสดงผลชัดเจน คนปีมะเสงเป็นนักสู้เงียบ คิดรอบคอบ ลงมือจริง ยิ่งอายุมาก ยิ่งมั่นคง ยิ่งนิ่ง ยิ่งรวย ผมย้ำอีกครั้งนะครับ คนปีมะเสง รวยด้วยสมอง รวยด้วยบุญ ไม่ต้องพูดเยอะ แต่เงินในบัญชีพูดแทน นักษัตรที่สอง ปีมะแม แพะ ปีมะแมครับ นี่คือดวงของคนใจดี แต่บุญแรงมาก เพราะใจดี ฟ้าเลยให้ทดสอบตั้งแต่ต้น คนปีมะแม ช่วงวัยต้นเหนื่อยครับ ต้องช่วยคนอื่น ต้องรับภาระเยอะ แต่จำไว้เลยครับว่า ฟ้าไม่เคยลืมคนดี หลังอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ดาวบุญเปิดแบบเต็มดวง จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ สนับสนุน มีโอกาสได้เงินก้อน ได้งานใหญ่ หรือได้เกียรติยศ โดยไม่ต้องวิ่งหา และที่สำคัญ คนปีมะแมไม่โลภ ใช้เงินเป็น รู้จักพอ และชอบแบ่งปัน ยิ่งให้ ยิ่งได้ ยิ่งช่วย ยิ่งรวยครับ ฟังให้ดีนะครับ ถ้าคุณเกิดปีมะแม อย่าเพิ่งท้อ บุญเก่ากำลังไหลกลับมา ฟ้าจะตอบแทนคุณด้วยทรัพย์สินและความสุขอย่างแน่นอน นักษัตรที่สาม ปีระกา ไก่ โอ้โห ปีระกาดวงนี้เรียกว่านักวางแผนแห่งโชคลาภเลยครับ คนปีนี้คิดเป็นระบบ ทำอะไรมีแผน ไม่ใช่คนสุ่มสี่สุ่มห้า ชีวิตต้นๆอาจเหนื่อย ล้ม เจ็บ เจออุปสรรคซ้ำๆ แต่ฟ้าไม่ได้ลงโทษนะครับ ฟ้าฝึกคุณให้แข็งแกร่ง และเมื่อผ่านอายุ สามสิบหกถึงสี่สิบแปด ปี ดาวโชคจะเปิด ทำอะไรก็เริ่มเห็นผล งานรุ่ง เงินดี โอกาสพุ่ง คนปีระกาเก็บเงินเก่ง ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่ประมาท ยิ่งแก่ ยิ่งวางแผนเก่ง และสุดท้ายจะกลายเป็นเศรษฐีที่รวยแน่น ไม่ต้องอวด ฟังแล้วจำไว้นะครับ คนปีระการวยจากวินัยไม่ใช่ดวงจร เพราะเขาใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ และนั่นแหละครับ ฟ้าถึงให้รวย และนักษัตรสุดท้ายครับ ปีกุล หมู เศรษฐีผู้มีเมตตา ใจดี มีเมตตา ชอบให้ และฟ้าก็ให้กลับแบบทวีคูณ ในวัยต้นชีวิตอาจดูเรียบๆ ไม่มีอะไรหวือหวา แต่หลังอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ชีวิตจะเปลี่ยนแบบหักมุมครับ ดาวบุญเปิดเต็มดวง จะมีโชคจากการช่วยคนอื่น คนที่เคยช่วยไว้จะกลับมาช่วยคุณ งานดี เงินดี ความสุขเต็มหัวใจ ผมบอกเลยว่า คนปีกุลคือคนที่ฟ้ารักครับ ยิ่งให้ ยิ่งได้ ยิ่งอภัย ยิ่งมีคนอุปถัมภ์ และฟังให้ดีนะครับ ปีนี้ใครเกิดปีกุลให้หมั่นสวดมนต์แผ่เมตตา บุญกำลังจะเปิดทางรวยครั้งใหญ่ สรุปภาพรวมทั้งสี่นักษัตร ทั้งสี่ปีนี้มีสิ่งเดียวกันครับ คือฟ้าทดสอบก่อนให้พร ทุกความเหนื่อยที่ผ่านมาไม่สูญเปล่าเลย ทุกน้ำตาที่เคยหลั่งกำลังกลั่นเป็นทองคำ จำไว้ครับ เศรษฐีเงียบ ไม่ใช่คนโชคดี แต่คือคนที่ไม่ยอมแพ้ รวยเพราะใจดี รวยเพราะมีศีล รวยเพราะไม่เบียดเบียนใคร ตอนนี้ฟ้ากำลังจัดวางเส้นทางใหม่ให้คุณอยู่ อย่าหมดศรัทธา อย่าท้อ อย่าหยุดทำดี ทำบุญ แผ่เมตตา กตัญญูต่อพ่อแม่ เพราะสิ่งเหล่านี้คือพลังจักรวาลที่ฟ้ารับรู้ได้ ฟังอีกครั้งนะครับ เมื่อใจสงบ บุญจะทำงาน เมื่อใจให้ ฟ้าจะให้กลับ และทั้งหมดนี้คือคำทำนายของสี่นักษัตรเศรษฐีเงียบ ผู้ที่ฟ้ากำหนดไว้แล้วว่า ยิ่งแก่ ยิ่งรวย ผมขออวยพรให้ทุกท่าน โชคลาภไหลมาไม่ขาดสาย บุญส่งผลทุกวัน ครอบครัวอบอุ่น สุขภาพแข็งแรง และมีความสุขมั่งคั่งทั้งกายและใจ ฟ้ากำลังเปิดทางให้คุณอยู่ครับ จงเชื่อและเดินหน้าด้วยศรัทธา สาธุ สาธุ สาธุ